ช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับ หลายจังหวัดจัดกิจกรรมรวมพลังคนรักสุขภาพครับ มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่ง ภายใต้โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ ออกกำลังเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก No Stop No Stroke ครับ เริ่มกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับที่สนามกระโดดร่มพัชรกิติยาภาห้วยกระแทกอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง ในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ ออกกำลังเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก No Stop No Stroke ครับ ซึ่งทางจังหวัดลพบุรีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นพร้อมกับทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจ และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย รวมทั้งสร้างความตระหนักและให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองแก่ประชาชน ตลอดจนรณรงค์เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศ ให้หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และสุขภาพสมองที่แข็งแรง โดยจังหวัดลพบุรีมีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตจำนวนกว่า 3,000 คนครับ และประชาชนให้ความสนใจมาร่วมออกกำลังกาย ในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ ณ สนามกระโดดร่มพัชรกิติยาภาห้วยกระแทก รวมระยะทางไปกลับมากกว่า 5 กิโลเมตรครับ